อ่าโอเคมาจ้ามาจ้าโร welcome welcome
อีหมอชอค่ะเสียขาอีหมอชอ
welcome welcome
ขมิบหมอเออเออยกฉี่เออเออกระดิกไข่เด้อ
โย
เข้าไป
โยโย
อีหมอชอหมอชอหมอชอ
โอ้ เออพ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 อเดี๋ยวแขกกูไม่เข้าเดี๋ยวนี้แขกไม่ค่อยมีเลยเนี่ย
เต้นมาสองชั่วโมงแล้วเจ๊ในบอกว่าท่าเนี้ยจะทำให้แขกเข้าแบบล้นหลามไงนี่เต้นมาสองสามชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลย
เอ้ย มึงก็รอก่อนเดี๋ยวนี้แขก
เสีย
มึงเต้นท่านี้หรือเปล่าเนี่ยแขกเลยไม่มา
เสีย
เต้นเหมือนปลาทูเลยมึง
กระดิกไข่ตักตัก
อุ้ยแขกไม่มีเลยวะ
เสีย
โอ้พี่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 แขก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 มาเรียกแขกดิ
เจ๊ แขกจ๋า
อุ้ยไม่เรียกแขกเลย
แขกจ๋า
เออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละใช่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 นิดนึงนิดนึง
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มึงก็แหกเยอะเกินเออเออเออ เออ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 เรียกเรียกเรียกสวัสดีค่ะ welcome welcome
Welcome to เราเจ๊แขก
เออ ดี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 มากดีมาก
I am โซนี่จัง
อุ้ยมาแล้วแขกมาแล้วแขกคนแรกมาแล้วอุ้ย
สวัสดีค่ะเสี่ย
สวัสดีค่ะเสีย โหเสีย
หนู เป็นเด็กของที่นี่
อืม
ถ้าเสี่ยพร้อมที่จะรับหนูไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
อันนี้เท่าไหร่
อุ้ยอันนี้สองพันห้าได้ไหมเสีย
อ๋อ
ได้ปะ
สภาพเดียวสองพันห้า
โอ้ย
อ้าว
เอาเสียเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียให้สัก
อ้าว
ห้าร้อย
เจ๊
เอา
นี่เจ๊หนูก็มีศักดิ์มีสีของหนูนะ
มึงเนี่ยหืมลูกค้าหลายคนแล้วพลาดเพราะมึงนี่แหละออกไปไปเถอะมึงเชื่อกูไปเถอะไปเถอะเชื่อกูห้าร้อยเดี๋ยวพอเอาเงินงวดนี้ไป
อืม อ่ะสองร้อย
เจ๊ เจ๊จะให้หนูละสองร้อยเหรอ
ได้ไหมไม่ได้ผมไปแล้ว
สองร้อย
สวยเปล่า
เอาเป้าสองร้อย ไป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 
ไปสองร้อยโหพูดเยอะแยะ
เจ๊
ไปเร็ว
หนูเหลือราคาแค่นี้เองเหรอ
เร็ว
ทำยังไงให้มันได้แขกราคาดีๆวะเนี่ย หรือว่ากูต้องใช้
เจ๊
เอ้าอะไรอีกอะ
สามวิเสร็จแล้ว
ฮะ เป็นแจ๊ดปะเนี่ยแจ๊ดยังชนะห้าวิแล้วเนี่ย
หนูหนูว่าสองร้อยคุ้ม
สามวิเองเหรอ คุ้มใช่ไหม
สามวิ สามวิไวมาก
เฮ้ย
ถึงว่าทำไมมันต่อละสองร้อย
โอ้โหไปไปไปนั่งรอแขกต่อไป
หนูชอบนะลูกค้าเงี้ยมาอีกเยอะๆอืมใช่
เออสองร้อยทีละสองร้อยก็ดีใช่ไหม
ชอบเป็นเงี้ยแค่จ้า
อุ้ยหรือว่ากูให้มันเต้นท่านี้วะมันก็เลยไม่มีกูต้องไปหาข้อหมอแล้วเอาแขกแขกแขกมาไป
ชอบหนูไหม ชอบหนูไหม แค่จ้า
อุ้ยแขกคะ
แค่
แขกแขก
แค่จ้าแค่ หนูเต้นแรงไม่พอใช่ไหมเจ๊
เต้นแรงเป็นมึงเนี่ย
หนูเต้นแรงไม่พอ
อุ้ย แขกมาแล้วแขกมาโอ้ย
แค่ แค่มาเลยจ้ะ
แขกจ๋าแขก
แค่
โอ้ยราคาดีค่ะตอนนี้ราคาดี
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้
แขกตาบอดอีก
ด้านด้านนี้ค่ะแค่จ้ะ
แขกตาบอด
ชอบท่าเต้นหนูไหมจ๊ะ
โอ้โห สามร้อยห้าร้อยได้นะคะแขกเอาไหมเอาไหมคนนี้คือสวยงามมาก
คนนี้เท่าไหร่แล้ว
สามร้อยห้าร้อยต่อได้นะต่อได้ต่อได้
ต่อได้
สองร้อยเองเหรอเนี่ยสภาพเนี้ย
ได้ได้ได้ สภาพนี้บาทหนึ่ง
บัตร ไม่เอา
เจ๊
เรนูเอ้ยบาทหนึ่งเขาก็ไม่เอา โอ้ยอ่ะอ่ะ
หนูคงจะเก่าเกินไป
สมหน้า
อุ๊ยบาทนึง
กูนึกว่ากลับมากูอีก กูก็ไม่เอามึงเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นโอ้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 เดี๋ยวแขกหาวิธี
ว่าเดินกลับมาอีกแล้วเจ๊
เดี๋ยวเจ๊แขกเอา เอาแขกนี่
ไม่ปากดีวอนกู
วอนจริงๆ เออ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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจ๊แขกช่วยเดี๋ยวเจ๊แขกช่วย
ถึงกูจะมีค่าแค่บาทเดียวกูก็มีศักดิ์ศรี
โอ้ยกูจะทำยังไงดีวะ หาวิธียังไงดีวะ จะไปหาหมอดีวะโอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกูไม่มีแขกมานานหลายวันแล้ว
เฮ้ยพี่
พี่แขกเอาแขกมาคะเนี่ย
พี่จะไปหาหมอใช่ไหม
พี่จะไปหาหมอ
นู่นเพราะว่าหมอโอ๊ตอะศักดิ์สิทธิ์
จริงเหรอ
ใช่นู่นตำหนักนู้นเลยพี่
จริงเหรอถ้าได้ได้แขกเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องได้แขกเยอะแน่นอนไปหาหมอหมออุ้ยพ่อหมอพ่อหมอขา พ่อหมอ พ่อหมอ พ่อหมอขา
ลอตเตอรี่ไหมครับ
พ่อหมอคะ
ฮะ
อันนี้ใช่พ่อหมอที่แบบว่าเรียกแขกใช่ไหมคะพ่อหมอ
โอ้
ใช่ไหมคะช่วยบอกหน่อยว่าใช่เพราะว่าตอนนี้หนูไม่มีแขกเลยหนูกุ้มใจมากเงินก็ไม่ค่อยจะมีอะไรก็ไม่ค่อยจะมีแขกก็ไม่ค่อยจะมี
ย
พ่อหมอช่วยหน่อยนะคะแขกร้านฉันไม่เข้าเลย
ไม่เข้า อ๋อแขกไม่ไม่เข้าเหรอเกิดเพราะอะไรอ่ะ
แขกไม่เข้าเด็กที่ร้านมันไม่ค่อยเรียกแขกอ่ะพ่อหมอมันเต้นโจ๊ะโจ๊ะทั้งวันเลยอ่ะ
เอาก็เรียกแล้วไม่ใช่เหรออย่างนั้นอ่ะ
กระดิกไข่
มันเรียกแขกแต่มันโจ๊ะโจ๊ะทั้งวันเลยมัน
มันไม่ดีเหรอ
ไม่ดีอ่ะ
มันต้องการยังไงไหนบอกมาสิ
ต้องการแบบที่มันเต้นอย่างนั้นแต่มันก็ยังได้แขกอะพ่อหมอมีชอบในตัวมันอะแบบมีอะไรยาอะไรอะไรอย่างงี้แพ่พ่อหมอมีไหม
อืม ยาเหรอ
ยายา
น้ำมันพงน้ำมันพายสมัยนี้มันเก่าเกินไปแล้ว
เอ อ เอาไม่มีอีก
เออยาพวกนั้นมันเก่าไปแล้ว
เออเอาเอาเอา
มีอะไรครับหลวงตา
เอาแขกคนเมื่อกี้นี่หว่าหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
เอ้ยผมผมไม่ได้ไปร้านนี้นะ
อ๋อใช่เหรอคะ
ผมไม่ได้ไปร้านนี้
โอเคโอเคเราต้องเก็บความลับแขกเนาะไม่เป็นไรโอเคโอเคค่ะ
ใช่
หลวงตาอยู่ไหนจะได้นิมนต์ท่านมา
อันนี้เขามาปรึกษาอะไรครับ
มาปรึกษาเรื่องแขกที่ร้านไม่เข้าค่ะอยากจะได้แบบของดีอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะของดีอ่ะ
สมัยนี้อะนะ
แต่ผมว่านะ
ยา
ลูกค้าคุณนะยังไม่เด็ดพอ
จริงเหรอ
จริงผมว่ายังไม่ค่อยเด็ดพอแต่ผมไม่รู้นะ
แต่ แต่มันไม่มีแล้วไง
ผมไม่รู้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 
ไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ผมรู้สึกได้ว่าน่าจะยังไม่เด็ดพอ
ลูกน้อง ลูกน้องก็หายากมากก็เลยต้อง
ยังไงต่อครับพ่อหมอ
อ่ะ
พึ่งทางเนี้ย
แต่ถ้าให้ดีนะเอ้ยพ่อหมอต้องบอกเขาสิครับ
ที่มึงให้กูพูดสิ
ผมเป็นลูกศิษย์คุณ
เอออ่ะเราจะแก้ให้แต่สมัยนี้น้ำมันพายหรือสาลิกาลิ้นทองมันเชยไปแล้ว
เอาช่วยไปแล้ว
อ่า
ของมันมันไม่ค่อยได้เรื่อง
โอ
ใช่ใช่
้
เดี๋ยวมีวิธี
ไหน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 
ใจเย็นคุณหมอ
ไหนไหนไหน
มันจะไม่ดีเอานะ
เมื่อกี้เป็นพ่อปู่ไม่ใช่เหรอคะ
มันจะดีเหรอ
เออ
หลวงปู่
เมื่อกี้เป็นพ่อปู่เอาหลวงปู่
มันจะดีเหรอ
อ่าอันนี้
เราต้องไหว้ก่อนไหมเราต้องไหว้
ของก็กำลังจะจับไหว้
อ๋อโอเค
อันนี้คือของแรเลย
สาธุขอให้ได้ดี จ๋า
ให้กูไหว้ยัง
โอเค
ให้เขาแล้วเขาจะไปแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
กูไม่ได้ฆ่าครูสักที
เออเร็ว
เฮ้ยคุณหมอ
ฮะ
เดี๋ยวคุณหมอเนี่ย
หมอกล้าคุยกับเขาเหรอเนี่ย
โอ๊ย
มึงเป็นมะเร็งไม่ได้กูเป็นหมอเป็นหลวงตา
เอาเอาเอาหลวงปู่เอาเลยหลวงปู่
ยัง เอาหลวงปู่ปะโถ
หลวงปู่เอาเลย
ตั้งจิตอธิษฐานเออมันจะมัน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 ลมมาแล้วเป็นไงเป็นไงของมันแรงโอ้ เป็นไง
ของดีจริงพ่อปู่ฟันเหงือกแห้งเลย
เจ้าที่เจ้าทางเขาเปิดทางละ
พ่อปู่ดีมากเลยอะ
อ่ะเทียน
ค่าครูเท่าไหร่คะเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งถาม
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะเอาไปเทียนเนี่ยเป็นเนื้อเป็นคู่เอาไป
นี่ตั้งใจให้ดีนะอันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง
อ่า
จริงเหรอคะ
คลองเนี้ยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปอ่าอันนี้เห็นไหม นี่เซียนเนี่ยนี่
นี่เซียนอะไรครับนี่
ยันเซียนทอง
เซียนอะไรครับ
ว้าว
เออไม่ต้องไปเล่นถึงด้านหรอกเออแต่ยันเซียนเรียกลูกค้า
โอ
เออ
รับ้ไว้
เอาไว้ใต้หมอนนะเวลานอนอ่ะ
ไว้ใต้หมอน
อืม
อืมแต่ไม่ต้องให้ท่านเห็นนะไม่ต้องยัดถือดีๆ
อ๋อโอเคค่ะ สาธุสาธุ
อืม
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณมนต์ดำนี
โอ่
ถือ้ไว้ปกปักรักษารักสิ่งไม่ดีออกไปสิ่งดีๆเข้ามา
สาธุสาธุสาธุขอให้มีแขก
นี่นี่
อืมก้อนหินนี้
อือหือ
อมไว้เรียกลูกค้า ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์
อ่า
โอ
อยาก้พูดอยากเจรจาอยากเรียกแขกอมก่อนพูด
อ่า
โอ้ไม่ดูได้ค่ะ
ไม่อันนี้พ่อหมอโอเคแล้วอ่ะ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 ทดสอบก่อนพ่อหมอจะท่องคาถาให้นะ
อ่าอนันตปัจชเย
วาเจเยอปติเทเท
อปติเทเทนะ
คนละคาถาดิเออมันมันเพียงแค่นี้พอเอาไปอ่ะหนึ่งสอง อืม อ่ะลองเรียกแขกสิ
โอ้ค่ะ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 
หันมาแล้วเขาหันมาแล้วเขาหันมาแล้วเขาหันมาแล้วเฮ้ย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 
ค่ะ ค่ะมา โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
ว่าไงจ๊ะน้องสาว
โอ้โห
มีแขกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ มามือ
ก้อนเดียวไม่พอ จัดเรื่องลูกค้าได้เยอะ
โอ้
โอ้ยืดเลยนะไหนนะอันนี้คือน้ำมนต์นะยืดออกมาจากน้ำมนต์จากก้อนหินนะ
กูจะมาไงดิ
อุ้ย
อ่าเอาเข้าไปเอา เก็บไว้
โอ้อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้นะ
เดี๋ยวเก็บไว้ดีๆเลยค่ะ
เรียกเรียกแขกแล้วก็คือแบบลูกค้ามาเลยนะ
ใช่รสชาติขมๆนิดนึง
อ่า ค่าครูสองแสนห้า
อุ้ยไม่มีอ่ะพ่อหมอเอาทองไปแทนได้ไหมพ่อหมอเนี่ย สองแสนห้าเลยเหรอเอาอันนี้ไปก่อน อุ้ย
เป็นไงนี่อมแป๊บเดียวผู้ชายให้รถเอาผ่านเลยนะ
อุ้ยขอบคุณมาก
เป็นไงมันต้องอมอีกสักลูกเธอนะ
<laughs> มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพ่อหมอ
มึงจะได้เลมโบกินี่เลยนะ
ขอร้อง
โอม เพียงอ่ะอม เอาใหม่เอาใหม่แต่โอม
เหี้ย เหี้ย
หมอหมอหมดหมดเวลาแล้วคุณหมอ
เออพ่อหมอ
อยากได้เหรออ่ะหนึ่งสอง
พ่อหมอพ่อหมอตำรวจมาแล้วเร็ว
อืม อันนี้น้ำมันเยี่ยวลิงนะ
โอ้
ไม่ใช่น้ำมันพายธรรมดาเป็นไง ว่าเป็นไงน้ำมันเยี่ยวลิง
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆคู่กับอันนี้เอาไปอีกก้อนอมไว้
จริงๆ
ไป
กูได้ของดีมาเยอะเลยหุย วันนี้แขกต้องเข้าแน่นอนได้ก้อนหินได้แบบ หุยอันนี้คือของดีของเด็ดของดีใช้ก่อนดีปะวะแต่เอาเก็บไว้ให้ลูกกูดีกว่าเรนูลูกเรนู เรนูไปไหนอะเรนูหายอีกแล้วแค่ขาแค่ต้องอมไว้ปะ หุยอันนี้แหละที่กูอม ทำความสะอาดนิดหน่อย รอค่ะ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 มาแล้วค่ะค่ะ หืมแขกเยอะมากเลยแต่เอาเก็บไว้เป็นอะไรเลย
เจ๊ หนูมาลาออก
เรนู เรนูไม่ต้อง
เฮ้ยคุณแม่ขา
Oh, dude, you're drinking cum powder? Ew! What the fuck?
อุ้ย
หนูมาสมัครงานค่ะ
โอ้มาสมัครงานเหรอคะอุ้ยสภาพอย่างนี้น่าจะไม่ได้นะคะลูก
ทำไมเหรอ
นมไม่ค่อยมีเลย
อุ้ย นมหนูก็พอมีอยู่นะหนูไปเสิร์ฟมาใหม่แล้ว
เจ๊ ถ้าเจ๊รับเด็กอย่างนี้มาหนูหนูไม่อยู่แล้วหนูจะลาออกอยู่นี้ตอนนี้ดู
อุ้ยดูหนู
ไม่เป็น
สภาพสิ
รับรับเค้กรับหมด
ดูสิ
โจะ จิโจะโมโมโมโชโช
นี่เป็นไง เอวหนูดีไหมฮะ
เอวดีมากเลยค่ะลูก
ไม่ติดเสื้อในดีๆล่ะนี่ชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ย มันขาดนะแก
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่าฉันชื่อตุซี่
ตูซี่
Yes
อุ้ยตูซี่ตาเบโกดีมากเลยอ่ะ
แต่ ดูซิแต่งตัวอย่างนี้หรอ
ได้ไหมฮะว้าย
ตูซี่ โหยแขกแขกไม่ค่อยมีไม่เป็นไรลูกแม่ไปเอาของดีมาละ
อุ้ยจริงเหรอคุณแม่
ของเด็ดของดี
แม่ใจเย็นนี่
ทำไมอ่ะลูก
หนูเป็นลูกแม่นะแล้วแม่จะเอาของดูของดีให้อีนี่เหรอ
คุณแม่ มีมีให้หนูไหมอ่ะ
อุ๊ยมีค่ะลูกแม่มีให้ทุกคนลูกแม่ไม่ต้องห่วงลูกแม่มีให้ทุกคน
เดี๋ยวดี อืม แม่ ไม่รักหนูแล้วเหรอ
แม่หนูต้องได้ก่อนนะ
อะ
แม่
ไม่ใช่
คุณหนู
ให้หนูเหรอ
ใช่ค่ะเรียกแขกดีมากเลยลูก
ต้องทำอะไรเหรอ
อมอย่างเดียว
โอมหนึ่งเดียวด้วย ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอคุณแม่
ใช่ค่ะ
ต้องอมเท่านั้น
ใช่อันนี้คืออม
คุณแม่
เวรกรรม
ก็มา
ตามทัน
ลูกสาว
นี่
ลูกค้า
ใน
นี่
ไม่มีแขก
ชาตินี้ คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็น
มาแล้วแขกมาเลยค่ะ
แขกมาเลยเห็น
โชคดีนะตุซี่เขาได้เป็นลูกเรา
แขก อยากจะมีสักอันไหมล่ะจ๊ะ
แม่ไม่ไม่ต้องให้หนูนะ
อุ้ยแขกมาแล้วคุณแม่
อุ้ย อุ้ยแขกมาแล้วเพราะว่าก้อนหินก้อนนี้
สวัสดีครับผม
อุ้ยแน่ๆ
อุ้ย
เออ
เอ้า
อะไรครับ
พ่อปู
ผม ผมปลูกเหี้ยอะไรเหรอไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอ้าอ๋ออ๋อ
เพิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ย
ความลับทางการค้าโอเค
คุณหมอคุณหมอกางเกงผมจำได้นะคุณหมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนาวหนาวหนาว อ๋อครับว่าไงอุ้ย
คุณหมอ
อ๋อ
อุ้ยน่ารักนั้นเลยอ่ะ
คุณหมอสนใจไหมครับ
อุ๊ย
อุ้ยน่ารักมากเลย
ถ้ามันได้อ่ะเห็นไหมคะ
อุ้ย ใครอยากได้ผมเป็นแขกเอางี้ดีกว่า
ผมค่ะเอ้ยหนูค่ะ
คนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดี
ฮะ
หนู
คนนี้คนนี้ดีได้หมดเลยค่ะ
อุ้ย
หนูค่ะ
อุ้ยงานดีทุกคนอันนี้อันนี้จะเป็นใช้บริบริการผมไหมหรือว่าเป็นแม่เรา
เป็นแม่เรา
อุ้ยสองคนนี้โอ้ถึงว่า
เป็นแม่เรา
สวัสดีค่ะคุณพี่
ไม่ได้ อุ้ย
สวัสดีค่ะคุณพี่
หนูชื่อเรนูค่ะ
อุ้ย อุ้ยเรนูเหรอ
เรนูค่ะคนนี้เรนู
งั้น ผมขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ ผมชื่อบักนะครับ ติ๊กต็อก ครับผม เอาก็แนะนำตัวกันหมดเลยอะ
สวัสดีค่ะชื่อ
มานี่ดิ
ชื่อเรนูนะคะ
มาก่อนวันนี้จะเล่นอันนึงวันนี้
คุณหมอเฮ้ย
วันนี้
ลาออกนะคะไม่ได้ค่ะ
วันนี้จะเล่นอันนึงยังไม่ได้เล่นอันนี้ก่อนวันนี้คิว
ก็คงเหลือหนูเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ยว่าแต่สวยนะเราอะ
อืมสวยไหมสวยไหม
แต่พี่แต่แต่พี่ถืออย่างหนึ่งอะดิแป๊บนึง
ราคาไม่แพง ถืออะไรอ่ะ
หรืออย่างหนึ่งจริง
ถืออะไรคะ
ถ้าอยากได้พี่เป็นแขกอะขออย่างเดียว
ขออะไรพี่ลงดี
อะไรคะพี่จ๋า
พี่มีพี่มีครูบาอาจารย์ที่สูง
อ๋อ
ค่ะพี่
เวลามาเงี้ยเดี๋ยวจะกดครูบาอาจารย์
ได้ค่ะ
อ๋อ
น้องต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรสตาร์ฟความเป็นผู้หญิงเข้าไว้
อืม
ในกว่านี่พี่พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอบเข้าไปสามลูกเลย
กูเมียมึงอะ
แต่หนูอ่ะเป็นจะให้พี่เป็นแขกใช่ไหมพี่ขออย่างเดียวอม่ไปสามลูกซะ
พี
แค่สามลูกเอง
เสียงหมูที่ไหนวะงอกงอกงอก
พี่อันอื่นที่ให้คนอื่นนะดูขาวขาวแล้วให้ของหนูดูแบบ
เออจริง มันเป็นสีแบบ
อืมดู
ดีมากสี
เขาบอกว่าท่องมันมันจะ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 มึงอย่าเพิ่งขมุบปากสิ
แม่เรามีลูกค้าป่ะ
เอ้า วิ
เฮ้ย คนนี้คนนี้ของผมนะครับ
มี วันนี้ได้ไหมคะ
เฮ้ยเขาอมของพี่ไปแล้ว อมอม
เอาสองเลยค่ะหนูหนูกินของขันหมดพี่จ๋า
อ๋อจัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
พี่จ๋า
เอา
ถ้าเกิดอยากร่วมกับพี่อ่ะ อมหินศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขยันอม ผมอมสามรอบนะคุณหมอ
แต่ของดี
อมสามรอบนะ
หนึ่งสองสาม
นะคะ
เป็นไง
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ไปฮะขึ้นเลยฮะ
เราร่วมกันได้มึง
พี่จ๋าพี่จ๋า
ไปเลยฮะ
ไปเลยจ้า
ไปเลยฮะโอ้
เห็นนี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยชโย
เอ้า มาทำอะไรคะเนี่ย
พอดีว่าจะมาสมัครงานค่ะพอดีเห็นที่นี่รับ
แต่ที่นี่เรียกแขกยากมากเลยนะหนู
สบายค่ะ
รับไหวเหรอ
สบายมากหนูทำได้
ถ้าแขกเยอะๆนี่ได้ไหม
ได้
นิโก
ว่า วันละพันคนได้เลยค่ะ
โอ้โหแต่ที่นี่มันไม่ค่อยมีแขกอะหนูต้อง
ถ้าอยากได้แขกเยอะๆ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้แดกโลกแม่
เอามาแล้วเหรอพ่อหมอ
พี่เอาหินวิเศษให้เอาไว้อม
กูจะเข้าของกูบ้างไม่ได้เลย
แขกจะมาวันชั่วโมงละสามสี่คน
อ๋อหมูอยู่นี่
อ่า
มีแค่คนเดียวเหรอคะ
ลูกอีกคนนึงไปรับงานอยู่ตอนนี้งานเยอะมากหนูไหวใช่ไหมคะ
อ่าแล้วเมื่อกี้บอกว่างานน้อยมากสรุปงานเยอะหรืองานน้อยคะคุณแม่
งานมันน้อยแต่ว่าแม่มีของเด็ดไงมันก็เลยงานเยอะลูกจ๋า
ของเด็ดอะไรจ๋า
หืมนี่นี่ นี่
หนูได้มาแล้ว
อ๋อ เอ้า อันนี้คือพนักงานดีเด่นเลยนะ
เชียร์เบียร์ด้วย
เป็นแขกเราอยู่ทุกอ๋อความลับความลับของแขกไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเชียร์เบียร์เป็นเชียร์เบียร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ทำทำได้ทุกอย่างเลยทำได้ทุกอย่างเลยจริง
อืม โอเค
อุ๊ยหรือว่าวันนี้ เอาไหมคะสักคนหนึ่งเอาไหมคะวันนี้เอาสักคนไหมคะคนนี้
โอ้พอดีเมียผมไม่ให้ตังค์อ่ะ
อ้าว
วันนี้ให้สองหมื่นห้านะคะเบา
สองหมื่นห้าเลยเหรอแก
ๆใช่ค่ะสองหมื่นห้าเป็นเด็กใหม่เชียร์ดิเด็กใหม่
เด็กใหม่นะคะคนนี้เด็กใหม่ให้ราคาถูกมาก สองหมื่นห้าพัน คนนี้ผิวดีผิวสวยมาก
ว้าย
อืม
อีนี่ใคร
มาแล้วเหรอเอานั่ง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 ลูกสาวฉัน
อืม
โอ๊ยนั่งค่อยๆอย่าทะเลาะกันนะจ๊ะเห็นไหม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 ้
อืมมาจากน้องสาว โอ
คนนี้เนี่ยผิวสวยผิวดีมากเพราะว่าใช้
อืม สองหมื่นห้าเลยเหรอครับเนี่ย
คิมเลเม่ค่ะสองหมื่นห้าเอาไหมคะ
โอ้ไปเลยครับ
หุยสองหมื่น
สองหมื่นห้าวันแรก
โอ้ยคุณหนัก
สองหมื่นห้าอย่าลืมจ่ายนะคะ
สองหมื่นห้า เจ๊
โอ้ย
เอ้าพ่อหมอทองกูนี่กูจำได้อ๋อค่าครู
เจ๊ เอาไปทำไมทองทองเจ๊ไปอยู่กับคนคนนี้
ค่าครู
อ๋อ วันนั้นพ่อวันนั้นพ่อหมอแนะนำเรื่องดีม
อ่ะ
เฮ้ย
า
อันนี้อันนี้ได้แล้วคนนั้นอะ
อันนี้นักเรียนจากหนูเป็นนักเรียนเหรอคะ
งานดี ให้เป็นพ่อหมอพ่อปู่
พ่อปู่พ่อหมอเลย
อ๋อ อ๋อคุณหมอแผนไทย
เจ๊
อะไร
อะไร
มีใครให้มาบริการพ่อหมออีกไหมวันนี้
อุ๊ยคนนี้ได้ไหมคนนี้
เจ๊เจ๊ไปเลยเหอะ
โอ้ยไม่เอาว่ะอีเหี้ยนี่
เจ๊ไปเถอะ
อุ๊ยแต่ว่า
มัน เอ้าถ้าทางหื่นๆน่ะคือหนูไม่ได้รับลูกค้าหื่น
เอายังไง
อุ๊ย
วันนั้นไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นสองร้อยสามวิเสร็จเนี่ยหนูแบบ
อุ๊ย
หนูรับไม่ได้
อันนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่บอกไปบอกไป
สามชั่วโมงมาอย่างต่ำ
สามชั่วโมงชั่วโมงละสองหมื่นห้าไหวไหม
ไปหาคนอื่นมาที่มันดีกว่านี้
โอ้ยหามาดีๆเหรอ
หามีไหมตกลงมีไหม
นี่ไงนี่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 คนนี้คนนี้คนนี้เด็กใหม่คนนี้เด็กใหม่สวยเลย
พอดีเมื่อกี้สองหมื่นห้าถ้าพี่จะเอาต้องสามหมื่นค่ะ
อืม
ของพี่นั่นเหรอ
สามหมื่นนะสามหมื่นได้ไหม
มันน้อยเกินไปไหมสามหมื่นไหวแล้วพี่จะสู้ได้เยอะกว่านั้น
งั้นล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเหรอเอาไปล้านหนึ่ง สิ่งที่พี่จะให้มันสามารถเรียกได้เป็นร้อยล้านพันล้าน
เอามันออกไปนะไม่ต้องมารับ
เฮ้ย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  อุลตร้าแมนมาแล้วอุลตร้าแมนมาดูนี่ดูยานอวกาศด้วยคุณหมอคุณหมอมาหาผมแล้วเอาเอาเอาไปเอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์นะเอาไปเลย
ไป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 
ฮะ ฮะ
เจอแขกอะไรเดี๋ยวนี้เจอแขกอะไรก็ไม่รู้บ้าบอคอแตกไปหมด
เดี๋ยว มันไม่ใช่ นั่นคือ หลุดออกมาจากโรงพยาบาลวะนั่นน่ะ
แต่เมื่อกี้ได้ไปตั้งสองหมื่นห้า
โอ้โห
แค่สองหมื่นห้าเนาะเมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่
หน้ามาหรือเปล่าหน้ามาหรือเปล่าเจ๊อย่าไปเชื่อมันมันจ้างหน้ามามาซื้อตัวมันเองเพื่อแบบ
สองร้อยหรอ หน้ามาอะไรคะเขาซื้อ
จะได้รู้สึกว่าตัวเองฮอต
เขาซื้อตัวเองตั้งแค่สองร้อยอันนี้สองหมื่นห้า
ไม่เป็นไรลูกสาวไม่เป็นไรแม่มีของวิเศษให้หนูเอาไหม
อะไรได้ยินอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เอางั้นเอ้ยเดี๋ยวอ่าคุณแม่ค่ะหนูไปรับแขกก่อนนะคะพอดีเขาซื้อไว้หนึ่งแสน
ดีมากลูกแล้วเอาส่วนแบ่งมาให้แม่ด้วยนะอย่าลืมนะจ๊ะ
ได้หนูให้ห้าพันเลยค่ะ
โอเคจ้าลูกรัก
แต่หนูเอาไปเก้าหมื่นห้าพันนะคะ
โอเคจ้าลูกรัก
อีกะหรี่เบอร์ตอง
ไม่เป็นไรลูกสาวคนนี้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวแม่มีของดีให้
แม่หนูอยากได้เบอร์ตองแบบมันนะ
แม่มีของดีให้ลูกเอาไหม
ถ้าหินแบบไอ้นั่นให้หนูไม่เอานะหินบ้าบออะไรน้ำจุด
ไม่เอาอ่ะอ่ะโอเคไม่เอาไม่เอาหินไม่เอาหินอันนี้คือของดีเลยตอนแรกแม่จะเก็บไว้อยู่ไหนวะเนี่ย
หนูเก่าแล้วไงหนูจะพูดจะทำอะไรก็ไม่มีใครได้ยินหนูไม่มีใครสนใจแขกมาแต่ละคนน่ะหนูแทบไม่อยู่ในสายตาของเขาเลยอะ
หาย ไม่เป็นไรลูกแม่มีของดีให้นี่ ไม่ได้ใครเขาไม่ได้เอาไว้อมเขาไม่ได้เอามาเขาเอาไว้หยด หยดใช้นิดเดียวนะนิดเดียวจริง
หยดมาเลยแม่ ตรงนี้
ๆนิดเดียวลูก
รู้สึกถึงความซับซ้อน
เดี๋ยวเรียกแขกเลยเดี๋ยวเรียกแขกเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แขกแขกแขกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยแต้ว แม่
แขกมาแล้วแขกมาแล้วแขกมาแล้ว
แม่รู้สึกว่าหนูแบบ
เก็บ
รู้สึกมันร้อนรุ่มแบบโอ้โหแค่ริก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 
เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
ริกริก
แขกนี้แขกแขกมาแล้วแขกที่ได้สองหมื่นห้าเมื่อกี้ว่าอุ้ยวันวันนี้สนใจคนนี้ไหมคะ
อะไร อ่ะ พี่หนู
วิ
อุ้ยเป็นยังไงล่ะ
ผิวดีนี่
อ้าว
โทษทีนะคะค่าตัวหนูสิบล้าน
ว้า
สิบล้านเลยเหรอ
ผมจ่าย
ว
ผมจ่ายยี่สิบ
ผมให้สิบห้า
ผมให้ยี่สิบก่อน
ผมให้สามสิบ
ประมูลเลยค่ะ
โอ้โห
ผมให้ห้าสิบล้านเลย
หกสิบล้าน
ต่อรองกันเข้าไปค่ะหนูสั่นแล้วค่ะ
หกสิบล้านไปกับพี่
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ร้อยล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เป็นคนขายเองลูกแม่เป็นคนขายเอง
แม่
เจ๊เอาไปส่วนแบ่งอีกสองร้อยล้าน
ยิ่งเป็นคนบ้าไม่ใช่เหรอ
ไหน กูแกล้งเมื่อกี้เนี้ย
คือหนูแบบว่าไม่ใช่คนที่เห็น
ยิ้มนะคือหายดันใส่น้ำ
อ่ะโอเคโอเค
เห็นแก่เงินนะแม่
โอเคโอเคแม่ขายให้สองคนเลยคนละห้าสิบห้าสิบ
แม่
ได้ไหม
ไม่ผมเป็นคนเดียว
ผมก็เอาคนเดียวเหมือนกัน
ผมจะได้แบบเดี่ยวๆเลยอ่ะ
ผมก็ได้แบบเดียวๆท่าเดียวท่าเดียวหัวใจ
เนาะ อุ้ยผู้ชายแย่งแกมันตกกระป๋องและอีนางเด็กใหม่
โอ้โห
อืม
อ่ะโอเคแม่จะขายให้แม่จะขายให้คนนี้แล้วกันอ่ะ
มันโดนยาอะไรไปหรือเปล่าวะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเพราะว่าคนนี้เขาให้สองร้อยล้านเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้แม่เล้าแล้วลำเอียง
อ่า
สองร้อย
หรือเปล่าลำเอียง
ล้านจ้าฟังดีนะจ๊ะสองร้อยล้าน
นี่หนูหนูให้สองหมื่นห้าเหมือนเดิม
ไม่เอาแล้ว
เอ้า
นั่นเห็น
ผมจะ
ไป
ไหม
ได้คนเนี้ย
ไปไปไปเอา
ไปกับพี่
เฮ้ย
ไปเอาไปเอาไป
เฮ้ย
บ๊ายบาย
อยากได้ก็ติดตามมาหาว่าติ๊กต็อก
เกินไปเปล่า
อย่าลืมจ่ายเงินนะอย่าลืมจ่ายเงินช่อง
ไม่อยากไม่อยากได้ละ
หนูหนูหนู
ปลาทำอะไรด้วยนะจ่ายเงินด้วยนะ
หนูให้หนูให้สองหมื่นสองหมื่น
เอาไหมจ๊ะเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาก็ไม่เอาไงผมต่อผมต่อจากคนนี้
วิ
ผมเอาไม่อั้นผมจ่ายไม่อั้นด้วย
วันนั้นสองร้อยวันนี้ร้อยล้าน
ทำไมเขาไม่ซื้อตัวหนูแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร แม่มีของวิเศษให้เอาไหมจ๊ะ
เอา
เอาใช่ไหม
เอา ไม่เอามา
ไม่ใช่หินไม่ใช่หินแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้คือใช้ไปแล้วแบบดีมาก
ฮะ จริงเหรอ
นี่นี่ของวิเศษใช้นิดเดียวนะถ้าใช้เยอะเนี่ยอาจจะตุยเย่วตาระเบ้โกะโกะโกะได้
แล้วอีนั่นใช้เยอะไหม
ใช้นิดเดียว
โอเคนิดเดียว
นั้นไม่ใช่ลูกนี่มันต้องใส่ตรงนี้อะมา โอเคดีมากโอ้โหสั่นแบบน่ารักไม่เป็นไรค่ะไปจ้าแขกคนแรกเอาไปเลยจ้าไปเลยเอาไปเลย
ก็บอกแล้ว
คนนี้ผมให้ห้าร้อยเลย
พี่ให้พันล้าน
เอาเลยเอาเลย
พี่มีเพื่อนเป็นคำ
เอาเลย
พี่ให้ขับฮอมารับเลยบ้าน
ทำเหรอผมอีลอนมัส
โอ้โห
โอ
สองคนนี้มัน
้ย
เสนอเลยค่ะจะให้ใครแม่
โอเควันนี้
ให้พันล้านเจ๊ให้
พี่พี่ค่ะไม่สนใจหนูเลยเหรอคะ
โอ้ยไปไหนก็ไปไป
โอ้ยให้เขาขายได้หน่อยสิเธ
เขาไล่
ไป
อ
เธอแล้วอ่ะเขาไล่
ผมอยากได้คนโน้นครับ
โอ้ยครั้งที่แล้วยังแย่งฉันอยู่เลยนะ
ขี้เหี่ยวขี้แห้งไปไป
กูเป็นใครอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยถ้าขี้เหี่ยวขี้แห้งมือคนมันแห้ง
ไป กับพี่เถอะน้อง
ไปกับพี่เถอะน้อง
เอาไปคนนี้ให้สองร้อยล้าน
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยหนูก็ได้นะคะวันนี้หนูเอาสองร้อยพอ
ไม่เอา
โอ้
ไปเจ๊ขัดดอกไป
เออไปไป
มึงไม่สวย
มันไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละทำไมมันได้แขกเยอะกว่าฉัน
อ๋อ
มันต้องใช้น้ำมันพรายเยี่ยวงูแน่ๆไม่ใช่เยี่ยวลิงแน่ๆไม่ได้ละอีเจมันเอาไว้ไหน กระเป๋าน้ำมันพรายของฉันน้ำมันพราย อีเจ๊ แก อีเด็กใหม่แกไม่มีทางที่จะสู้ฉันได้แก สู้ฉันไม่ได้หรอกฉันจะใช้ให้หมดขวดนี่แหละ คราวนี้แหละ ลูกค้าจะต้องมาหาฉันคนเดียวน้ำมันพรายอะไรนี้ไม่เหลือละมา มาเลย ลูกค้าจ๋า
ของดี
ว้าว ลูกค้าประมูลมาเลยจ้า
ให้พี่ให้ไม่อั้นเลยหนู
ไม่อั้น
สามร้อยล้านได้ไหม
เอาไปเลย
เอาไปเลยพันล้าน
ว้าว สุดหล่อ
พันล้านเหรอ
ของดีของดีเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
พี่ให้หมื่นล้านเลยหนู
ว้าว
พี่ให้นี้แทนได้ไหม
ไป สามหนึ่งดีกว่าไปไปไป สามหนึ่งดีกว่า
เป็นไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เป็นอะไร
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะเว้ยกูไม่เกี่ยวนะเว้ยไม่เกี่ยวนะเว้ย
เป็นอะไรอ่ะ เอ้า
เอา
อีเรนู อีเรนู
กูยังไม่ได้มันเลย
พ่อหมอไปเถอะ
เรนูมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร โอ้โหมึงใช้หมดขวดเลยเหรออีเรนู โอ้ยกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวนะเรนู พ่อหมอ
ว่าไงพูดมา จะมาขอยาเพิ่มใช่ไหม
อุ้ยพ่อหมอรู้ได้ยังไงอะคะ
ยี่สิบล้าน
โอ้โหทองก็ขายไปแล้วอะไรก็ขายไปแล้วพ่อหมอเอาราคาถูกๆได้ไหมถูกกว่านั้นนิดนึงได้ไหมพ่อหมอนะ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 ขอสักนิดนึงก็ยัง
มึงบวชให้กูพรรษาหนึ่ง
โอ้ยพ่อหมออันนั้นก็มันบวชไม่ได้อะพ่อหมอหนูไม่ใช่
เรื่องมากกลับไป
พ่อหมอนี่ก็นะพ่อหมอนะ แขกช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยหลังจากที่ไอ้นั่นมันไปแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเลยอะพ่อหมอพ่อหมอละยานะมันก็ไม่มีแล้ว
มันใช้ มันใช้เยอะเกินไปแล้วมันตาย
ใช่แต่ว่ามันดีไงพ่อหมอ
แต่มันตาย มึงยังจะเอาอีกเหรอ
อืมไม่เป็นไรหรอกพ่อหมอ
พ่อหมอพ่อหมอผมอะไปใช้บริการมาเมื่อกี้หมอ
อุ้ยเป็นยังไงบ้าง
ผมเห็นร่างคนหนึ่งเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสีชมพูขายาว นอนตายอยู่ในที่ผมจะไปใช้บริการมาเนี่ยหมอแต่ผมว่าเรากลับไปเถอะเดี๋ยวตำรวจมาแล้วเราซวยเอาแล้วคุณหมอ
งั้นก็เรื่องของมึงแล้วนะ
พ่อหมอ นะ มันต้องศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะพ่อหมอนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วตายตาย
พ่อหมอ คือมันได้ใช่ไหมคะพ่อหมอสาธุขอให้ได้
ไม่ใช่ละว่าไม่ใช่ละ เต็มเต็มตาคุณเลย
หมอผมว่าผมเห็นแล้วคุณหมอไปเถอะ
มึงเห็นเหรอ
ไป
กูก็เห็น
ไปเถอะพ่อหมอ
มันเอากูให้มึงไปหมดเลย
ได้ของดีมาเยอะเลยหลังจากที่เรนูตายไปมันก็ไม่ได้งานเลย นี่แหละกูได้แล้ว โอ๊ยไปดีกว่าเหม็นเลยตุ่ๆว่ะเหมือนกลิ่นศพเลยอะโอ๊ย เอาไปให้ลูกสาวเราเพื่อจะได้แขกเพิ่ม
ไอ้เจ๊แขก มึงทำให้กูตาย
อุ้ยเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้แขกเยอะไหม
จะมายงมาเยอะอะไรตั้งแต่อีนั่นตายมันก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เดี๋ยวนี้แขกเข้าแค่สิบคนเหมือนเขากลัวผีด้วย
จริงเหรอ
ใช่ก็มันมันตายอยู่ที่ร้านเราอ่ะ
เจ๊มีตัวนี้มาแล้ว
เอามีเหรอ
แต่แนะนำตอนนั้นใช่ไหมดีใช่ไหม
ดีแล้วสรุปไอ้อีนั่นมันตายเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมันน่าจะเป็นหวัดเป็นอะไรเป็นหัดมั้งเออ
อ๋อเหรองั้นหนูใช้หมดเลย
ไม่ใช้น้อยๆนะจ๊ะถ้าใช้เยอะเดี๋ยวลูกค้าเยอะใช้น้อยๆใช้ทีละน้อยๆโอเคไหม
อ๋อเหรอ แต่เจ๊อยากได้ลูกค้าเยอะป่าวะถ้าอยากได้เยอะก็ใส่ให้มันหมดไปเลย
อืม
ไปดิเจ๊
เออค่อยๆใส่นะเข้าใจไหม
เออใส่นิดเดียว
อย่าใส่เยอะนะ
แปลว่าช่วงลูกค้าเยอะเราต้องใส่เยอะๆเจ๊บอกงั้นเราก็ใส่เยอะๆไปเลย อืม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 หมดไปเลยค่ะมันจบจบไปซะ มาลูกค้าเออเดมไม่พร้อม
โอ้ว่าไงจ๊ะน้องสาว
ว่าไงคะ พันล้านค่ะวันนี้
อื ม
วันนี้ได้แค่พันล้านจ้ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยเฮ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 ้ยอะไรอ่ะพี่วินมาทำไมเนี่ย
ของของกู
เฮ้ยของผมพี่มา
กูหมด
สองพันล้าน
จากไหนเนี่ย
โอ้กูเหลือเป็นวินแล้วนะ
สัวเปล่า
โอ้โหเป็นยังไงวันนี้แขก
<laughs> สัวเปล่า
ลูกค้าเยอะมากเจ๊
เยอะใช่ไหม
เจ๊
เพราะว่าของอันนั้นใช่ไหม
ผมให้เจ๊ผมให้เจ๊เยอะแล้วอ่ะเจ๊รัดคิวผมหน่อยดิเนี่ยผมเป็นจากรวยขนาดนี้เป็นวินมอไซค์แล้วเนี่ย
เจ๊ แต่ผมมีไม่อั้นนะเจ๊เจ๊เลือกเอา
สองพันล้านเจ๊สองพันล้าน
สองพันล้านไหวไหมสองพันห้าร้อยล้าน
ผมไหวผมให้สามพันเลย
อุ้ย
ไป
ไปไหมไปไหม
ไปกับคนนี้ไม่
มาจากน้องสาว
เย
ต้องเลือกเยอะ
้ดีมากลูก
โอ้ เจ๊แล้วคนนั้นน่ะคนที่ผมเคยซื้ออ่ะคนหุ่นดีๆขาวๆนมเล็กๆหน่อยอ่ะเจ๊
ก็
คนนั้นก็ได้เจ๊
ก็ก็
ผมจะพาไปขี่มอไซค์มันเพิ่งแก
มันไม่อยู่มันไปแล้ว
โหเจ๊ โหเจ๊โหโหเจ๊โห
โอ้โหเหี้ย
ก็วินไงเด็กแว้น
เมื่อกี้มึงยังเป็นพ่อหมออยู่เลยเหี้ย
กูไม่มีเงินแล้วกูให้พวกมึงไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อก็เลยไปขับวิน
เออน่ะให้หน่อยเจ๊ไหนคนนั้นน่ะเจ๊สวยมากเลยอ่ะเจ๊
อ๋อเดี๋ยวมันไม่ค่อยอยู่แถวนี้แล้วมันไปแล้วไง
ไปแล้วเหรอมีใครสักคนไหมล่ะเจ๊
เออมีแต่มันมีคนเดียวอ่ะไอ้เนี่ยมันก็ไปแล้วออกไปเมื่อกี้นี่ไง
ใครอะเจ๊ โหไม่ไม่เรื่องเลยทุยไป
น้ำลายใส่กูด้วย
ก็ของมันดีได้ตั้งสามพันล้านครั้งเดียว
มาสิจ้าน้องสาว มาจ้า
เฮ้ย นี่มันน้องผู้หญิงคนนั้นนี่หว่าอ๋อ เสร็จพี่ละน้อง เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย ทำไมมันเข้ากันไปนานจังวะไม่เห็นออกมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วกูจะได้ค่าคอมเยอะไหมเนี่ยมันเข้ากันไปนานเกิน เสร็จยังจ้า ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ เป็นอะไรกันอะเฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรกัน เฮ้ย ทำไมมันตายกันหมดเลยวะ มันมัน นั่นก็ตายนี่ก็ตายช่างมันคนมันจะตายก็ช่างมันแล้วเราหาลูกค้าใหม่แล้วเราก็จะหาลูกน้องใหม่ไม่เป็นไรหาตังค์ก่อนตังค์เฮ้ย ช่างมันมีตังค์ก็พอแล้วเจ๊อะไรติดหัววะมันเจ็บเจ็บหัว